สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้มาดูทีมงานธนบุรีย้ายรถแล้วครับ หยุดสงกรานต์แล้ว ย้ายโดย หัวหน้าตูน อันนี้ก็เบิร์ด พงชัย นี่ครับอันนี้คือ เทรลเลอร์ของ ธนบุรีครับ มาดูรถใหญ่ๆขึ้นกัน ใช้ฮีโน่ครับ ของธนบุรี อันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ หยุดงานแล้วหยุด เที่ยวสงกรานต์ โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อ๋อไหลไหล <laughs> เอ๊ะเสียตูนนี่ขึ้นยังไงเนี่ย พอแกก็ขับเองเลยครับ เสียแสบ มีคนโบกพร้อม เอ๊ะไม่เบรกรถจ้ะ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูข้างๆกัน นี่มีคนบอกว่า ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย นี่ไปทางซ้ายนิดนึงครับ เพื่อความปลอดภัยครับพอละได้แล้ว โอ้มีรถน้ำมาด้วย นี่คนขับคนนี้เลยครับ เสียตูน น่าจะไปล้างรถครับ เล่นสงกรานต์หยุดประมาณ1 อาทิตย์ หยุดแล้ว หยุดแล้วนะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 0นี่เหรอ เอา 95195มีไหม
เดี๋ยวนะ95มันไม่มี1เนี่ย มันมีแต่7นี่มี7มี0 95
เอาอะไรดี23
23อยู่ไหนนะ2 2 2 3อยู่นี่ นี่2 2อยู่นี่2 3อยู่นี่8 2 3
32
3 2เดี๋ยวนะ นี่32อยู่นี่4 3 2
เอา
6 3 2
อันนี้ก็ได้นี่ตัวนี้432
ฉีกเลยเนาะ
เอามาฉีกมาเลย
หรือว่าถ่ายก่อน เอาคู่เดียวบ่
คู่เดียว
ไม่เอาไอ้23บ่
23 ซื้อแล้ว
23 คู่หนึ่ง
อันนี้แหละ
เนี่ย23 8 2 3เนี่ย
นี่ อันนี้แหละ
ไอ้คู่หนึ่งไป
เอามา อยากขาย
ก็อยากให้เลยให้รางวัลเนาะ แผงนี้ให้รางวัลที่1เขาแล้วนะ
ว่า
เออ
นี่ครับ
อยู่บ้านอีสานพัฒนา
บ่
จ้ะ งวดมันออก650ไหมจ้ะ